ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่บุญทันครับ อยู่ ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับบ้านทุ่งสมเด็จหมู่17ครับ ครับที่สปก.ได้มีโครงการหรือว่าโครงการพระราชทานนะครับเป็นทุน จาก สอง กองทุนสปก.นะครับมาซื้อเวนคืนและก็จัดสรรให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ บ้านทุ่งสมเด็จเนี่ยก็เป็นผลดีมากครับเป็น เดิมที ก็ ชุมชนของเรานี่จะถนัดทาง ทำมาหากินโดยธรรมชาติขึ้นเขาบ้างแล้วก็ทำไร่ทำนาตามธรรมชาติแต่ทางสปก.เองได้มาให้ความรู้หรือว่ามีการอบรมบ่อยครั้งก็ นับว่าเป็นเรื่องดีครับได้ มีวิชาหรือว่าทางการเกษตรเพิ่มขึ้น ในการทำ มาหากินหรือว่าวิถีชีวิตแบบเกษตรพอเพียงนะครับไร่นาสวนผสมเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ยอมรับว่าเมื่อก่อนก็ ชุมชนเราหรือว่าเกษตรกรเราเนี่ยก็ยังไม่มี องค์ความรู้ในด้าน การเกษตรเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ก็หลากหลายอาชีพก็มาในด้าน การเกษตรไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชหลังนา ครับแปรรูปผลิตภัณฑ์ จาก การเกษตรนะครับ ครับ